เออเออเออ <coughs> ไม่ได้มานานมากเลยครับโอเค เสียงดังไปหรือเปล่านะ แป๊บนึงนะครับเหมือนพัดลมจะดังมาก จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับทุกคน ได้ยินไหมคะ ผมไม่ได้มานานมากไม่ได้มาไลฟ์นานมากแบบผมยาวมาก สวัสดีครับทุกคน อันยองเตียโม ลา สวัสดีครับ Hi International นะครับผมสวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> สวัสดีแบบพูดผิดเลยไม่ได้มานานมากไม่ได้มาไลฟ์ประมาณ นานปะก็นานนะ จนผมยาวมากแล้วว่าตอนเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีเพชรนะครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผมกับไม่รู้เรื่องอะ เป็นยังไงกันบ้างทำอะไรกันอยู่ครับมาทักทาย ยามบ่าย เพราะช่วงนี้ตอนคือไม่ได้ไลฟ์เลยเพราะว่าอะไรติดเกมแล้วก็ติดซีรีส์ <laughs> สบายดีกันนะครับ สวัสดีครับชินรัตน์โฮมนะครับ เฮ้ยผมยาวมากเลยอะ ยาวแบบ ความยาวของผมก็คือ นี่เลยจ้ะ กรุงเทพเชียงใหม่ <laughs> ยาวไปเนาะ ผมมันบาดได้เลย ทำอะไรกันอยู่บ้างครับ ต้นอ่อน <laughs> บอกว่า ก็ให้มันลงมาเลยแล้วกันเนาะแต่ไม่ชอบอ่ะมันบังอ่ะ ไปดูกันหรือยังคลิปล่าสุดใน YouTube ผมยาวพอจะมัดใจได้นานแล้วครับ <laughs> อ๋อตะคริวตะคริวตะคริว มามามูดาพ่อหนุ่มแน่ๆเลย ใส่แว่น ไม่เอาแว่นมาครับผมเฉยๆไม่ได้เอามาใส่เพราะว่า ถ้าใส่มันก็จะ ไม่ได้อะ นี่เอาแค่มาคาดอุ๊ยนี่อะไร อยากไปมากครับอยากไปเที่ยวทะเลใต้มากๆจริง เฮ้ยปอนหวัดดีเป็นยังไงบ้างเพื่อน คิดถึงยั่วๆไหมจ๊ะ ไม่ความชิวนะ โอลา ชินชาว สวัสดีมาลาม ทำไมไม่ได้มี topic อะไรทางนั้นด้วยนะแค่ว่าไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วก็เลยแบบมาทักทายกันนะครับเพราะว่าตอนคืนก็คือติดเกม หนุ่มฟอลอเฟียวก็คือ <coughs> แจแม่มันขอกู ตัดผมอะ บานแล้วเนี่ยข้างๆมันยาวแล้วเนี่ย ตรงนี้ จริงเหรอคะ ใครมีเรียนไปเรียนเลยจ้า <laughs> ถูกต้องครับจิราโรพูดถูกต้องนะ ห้ามอู้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ห้ามโดดเรียนเพราะว่าเดี๋ยวจะเหนื่อย เซลาสลามิลาสลามิ สวัสดีครับ โอ้ทุกคนไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมมันถึงว่าดูเคลียร์ดูอะไรจังฟิลเตอร์ล้วนๆเลยครับไม่มีอะไรเลยฮะ อย่างที่เคยบอกมาตลอดเขามีนวัตกรรมให้ใช้ เรา ก็ต้องใช้ กินข้าวกันหรือยังครับ เดี๋ยวไปแล้วนะมาแป๊บเดียวมาทักทาย เพราะ รถไฟอ่ะตั้งแต่ไม่ใช่ตั้งแต่ดีแล้วพอหลังๆก็คือแบบไม่ได้ซื้อไฟไม่ใช่แบบ ไม่ได้ใช้ไฟใช้แต่อะไรโปรเจคเตอร์จ้าดูซีรีส์ นี่ก็ฉายเข้าเนี่ย โอเคได้ครับใครที่กำลังเรียนอยู่นะคะก็ขอ เป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆนะครับอย่าโดดเรียนนะครับไปเรียนเข้าใจไหมครับไปเรียน ไปเรียนนะ ยังไม่ไปแป๊บเดียววรัญญายังไม่มาเลยถ้าจีบมาถึงจะไป อุ๊ยอันนี้อร่อยมาก <laughs> คือมันเป็นสูตรที่ไม่ได้เป็นสูตรหรอก แค่เพิ่งได้ลองทำเองไม่ ลองใช้น้ำ ไอ้นั่นน่ะน้ำวิตามินน่ะซึ่งมันจะมีแบบกลิ่นเลมอนเลมอนหน่อยใช่ไหมแล้วคืออยากความที่เราอ่ะอยากกิน มะนาวโซดาแบบแดงมะนาวอะไรเงี้ยทุกคนมันก็เลยเอาน้ำวิตามินอ่ะที่มันจะเป็นแบบรสแบบว่าพวกแบบ honey lemon หน่อยอ่ะใส่เข้าไปใช่ไหมผสมกับตัวไซรัปที่เป็นศูนย์แคล อร่อย อะไรแบบไม่รู้สึกผิดด้วยนี่คือกินแบบเทเต็มแก้วเลยแล้วก็แบบ สบายใจแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ดีนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้พวกวัตถุ ที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลอะไรเงี้ยสุดท้ายมันทำให้เราแบบอยากของหวานอยู่ดีซึ่งเราอยากไหมเราอยากกินทุกคืน แล้วเรากินไหมเรากินทุกคืนเลย เมื่อวานตลกมากว่าที่มีน้องคนหนึ่ง งงนะใน Twitter story ก่อนหน้าคือไง เล่น weight เสร็จปุ๊บ ก็อยากกินนะคนเรามันก็ต้องกินปะ ของหวานมันอร่อยอ่ะมันห้ามใจไม่ได้ มีอย่างหนึ่งจะเล่าทุกคนครับตัวเลขนั้นน่ะไม่ใช่น้ำหนักนะน้ำหนักมัน น้ำหนักคนมันจะขึ้นวันละโลได้ไงไม่ใช่ มันคือการแบบว่าที่ไม่นับเฉยๆอะไรเงี้ยว่าหมายแบบวันที่เท่าไหร่แล้ว <coughs> เห็นไหมเนี่ยฟิวเจอร์ล้วนๆเลยหนูดูนะถ้าไม่มีก็ นี่ย โคที่ พูดถึง Spanish ใช่ไหม มีใครได้ดู Money Heist บ้าง สนุกมากสนุกมาก La Casa de Papel อ่ะ แบบ อ้าว สนุกมากแบบ สนุกมาก จะไม่พูดมากกว่านี้มันจะแบบ สนุกมากอ่ะ La Casa de Papel สนุกมากแต่สนุกมากสนุกมาก ไม่เราจะไม่ spoil นะฮะ ไม่ spoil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  เป็นคนที่ไม่ชอบการ spoil อยู่แล้วแต่ว่าสนุกมากจริงๆแบบก็คือรอดู part 5เอ้ย season 5 part 2เลยจริงคลิปไปดูคลิปว่า คุณสรวิทย์ฮะมารับผมสักทีนะครับคุณไปอยู่ปอร์โตริโกใช่ไหมล่าสุดกลับหรือยัง ทำไมยังไม่นอน หนูคะ นอนจนตื่นจนนอนจนจะนอนอีกรอบแล้วค่ะ Can you tell me in Spanish สนุกมาก it mean so much fun in Spanish. How to say so much fun in Spanish? สนุกมาก So much fun, so excited, so how can I say in Spanish ฮะ Teach me please. อยู่คนเดียวค่ะ <laughs> เอกกินโทรอะไร โทรไปกี่ทีก็ไม่รับแต่ว่า เออมันทำไมถึงงงอ่ะ งงได้ยังไงอ่ะ ไม่เคยฟังเหรอ ฮะ เฮ้ยโมโหปะ วิอ่านก่อน เขียนยังไงนะครับ How to say so much fun in Spanish? Hola. Nice. Emotional อะไร โทนี่อามีครับ มึงเนี่ย โอ๊ย <laughs> มึงเลย ต้องใช้คำว่ามึง คนทุกคนครับ โทนี่อามีโทนี่_อามีนะฮะ พูดได้เลยว่า ไปติดตามกันได้นะครับ ใครอยากได้ เขาเรียกว่าไงอะ อะไร ใคร พูดไม่ได้ พูดไม่ได้จริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ดี โอเค how to say ไม่มีใครพูดเลยหาเองก็ได้ เมื่อกี้จะทำอะไรอย่างนะ ซาเอสเทนเบลโล เหรอ สนุกมาก ภาษาสเปน อ่ะ โอ้โห ¿Cómo está usted? ¿Cómo está? Bien, gracias. ไหนอ่ะ สนุกมากอ่ะ สนุกมากพูดยังไงอ่ะ So much fun in Spanish อะครับ ไม่เป็นไร Google Translate Say so much fun in Spanish นี่เหรอ
Muy divertido.
Muy divertido. Muy
Muy divertido. Muy divertido.
อ่าโอเค La Casa de Papel muy ขอโทษ again.
Muy divertido. Muy divertido.
Muy divertido. Muy
Muy divertido.
divertido. La Casa de Papel muy divertido. นั่นแหละ จริง I wait for part two แบบ can't wait สิ้นปีอ่ะ นานมาก ทำไมให้รอขนาดนี้ฮะ อ๋อเมื่อกี้จะเปิดเพลงนี้ให้ฟังที่ไม่พูดที่ไม่อะไรไม่เป็นอะไรแล้วงง <laughs> ไม่เป็นเสียง Google ใช้ไร อ๋อเมื่อเช้าอ่ะไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อกี้เลยมั้งที่ลงที่เขียนว่า เอกอะไรนะ เอกกิน โทรไปอีกทีก็ไม่รับกันเลยก็คือเพลงนี้ทุกคนไม่เคยฟังหรอหนูหนู มันคือยุคของพี่ รู้จักไหม JKI อ่ะ ใครคะ GJR ครับครับ
ไอเหรอ นี่มันกี่โมงแล้วอะ ตกลงจะมาไหม
พี่เอา น่ารัก หู จะอยู่กับใครเลยไม่ว่าง เตรียมมือถือกันเอาอะไรอยู่ GJR เนี่ยจริงๆมีคู่กับ อะไรนะที่เป็นผู้หญิงอ่ะที่เป็นผู้หญิงอีกกลุ่มนึงอ่ะชื่ออะไร ในวันไหนที่เธอเหงาใจ ใครเคยทานไหมครับ ดังมากดังแบบม.1 ม.2อ่ะ หยิบมือถือเธอขึ้นมาเธอฉันมีอะไร พร้อมยัง กดคำว่าคิดถึง แล้วช่วยเมมที่ชื่อเบอร์ของฉัน นี่ไงมันก็เลยเอาคำนี้มาโทรอ่ะ นี่ไง5 4 3ฟังนะ นั่นแหละก็คือเอกคือก็ร้องมาจากเมื่อวานที่เขียนว่า เอกยิมโทรซักผ้าคือซักผ้าบ่อยมากเป็นนักซักผ้าพี่จะทำก็ซักผ้า นั่นแหละครับ โอเคเดี๋ยวไปละวรัญญาอยู่ไหน คิดถึงวรัญญาไหมไม่สิคิดถึงวรัญญาค่ะ แป๊บนึงนะแต่ขอเมื่อกี้ติดอยู่อันหนึ่ง จำได้แค่ชื่อเพลงอะแฟนในฝันของ เชอรี่เชอรี่ใช่ตอนนั้นน่ะ GJR กับเชอรี่เชอรี่แบบว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปกับบอยแบนด์ ในยุคสมัย ที่อยู่ประมาณม.1 ซึ่งตอนนี้ก็คือทำไมจะ อีก2 ปี30อัดเศร้านะเมื่อวานที่ลงรูปกระต่ายเหมือนกันนะเมื่อวาน my best friend birthday ใช่ไหม yesterday I write the อะไร the caption ว่า from around 10 when I was around 10 years to โหอีกแป๊บเดียวจะ30อ่ะเออเป็นเพื่อนกันมาแบบ นานมากนานมาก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  น้องต่ายเนาะ นี่ หู ไม่เคยฟังกันแน่ๆเลยอะ
ทุกตอนเช้าเช้า ถึงแดดจะเริ่มส่อง ฉันยังชอบนอนฝันต่อเสมอ ตัวก็ยังคงกอดหมอนใจก็ยังกอดเธอ
เอาเลยแกอ๋อ I can't shoot
ยังอยากจะเคลิ้มไป
ฝันทำไม
ฝันไปสักไกลว่าเราเป็นคู่กัน
อยากตัดผมมาก
ทุกคืนฉันมีความสุขไม่หาย
ปวด
แม้ว่าเธอมีแฟนแล้วฉันต้องยอมตั้งใจ
ไม่กี้
ยังแอบเก็บเธอไว้ข้างในผ้าห่ม
อันนี้ เอาแก้วไว้ออกกอง
ตอนกลางคืนเธอควงฉันมันช่างสุดหัวใจ ตอนกลางวันเธอควงเขาดูสิทำได้ไง
ได้เป็นแต่แฟนในฝันมันจะปวดรู้ไหม
น้อยใจเธอแค่ไหน กลับมาคืนนี้นะ
เจอดีแน่ โอเคเดี๋ยวไปแล้วนะครับ อันนี้ special stage What's my name? What's my name? โอ้ ผมก็คือ มาได้ผมเนี่ยผม
머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래. Burn, burn, burn. 뜨끈한 네 갈증을 해소할 샴페인
โหโซเซ็กซี่มากท่าเนี้ยแบบ
저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm. 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love
เดี๋ยวไปแล้วนะครับ เพราะว่า อยากกินอันนี้อีก โอ๊ยลืมเลยเห็นไหมมันจะลืมได้ยังไง Talk later นะครับ everyone you have a good day นะฮะ แล้วก็ ไว้จะมาใหม่ คิดถึงอรัญญาจังคิดถึงมิวส์ด้วยมากๆ Take care of yourself นะครับเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาอ่านกันสักนิดก่อนจะไปมา 3 minutes left เหมือนเดิม อย่าเพิ่งยังไม่ไปยังไม่ไปยังไม่จบเลย สามโพสอีกแล้วมันยากอะ โอเค คิดไม่ออกอ่ะ เสร็จแล้ว คิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ออก ยินดีที่รู้จักครับ เมื่อกี้เหมือนจะพูดอะไรสักอย่างนะแต่จำไม่ได้ อ๋อ จะบอกว่า <laughs> don't forget to you watching my new clip on YouTube channel นะครับ everyone นะครับผม ขอบคุณครับ 2 นิ้ว โอเค สั่งมาเลยอย่างนี้ ถูกต้องฮะ อะไรอีก หนูไปเรียน <laughs> ไม่ได้ อ๋อ อะไรสักอย่างอ่ะ หมดแล้วมั้ง ไม่เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะแบบว่า มามี topic อะไร แค่แบบว่ามาทักทาย เพราะว่าไม่ได้มานานมาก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  ถ้าแล้วถ้าถึงปัญญาผมจะบูชาคาถาเวทมนต์ ง่วงแล้วอ่ะ การตื่นเช้าออกกำลังกายทำให้สุขภาพเรา ง่วง แต่ก็ไม่ได้ตื่นเช้านะวันนี้ตื่นสาย ตื่นวันนี้ตื่นสายจริง ได้หลุด ได้ตรงกางเกง Take care of yourself นะครับ เดี๋ยวไปแล้วนะ ถ้าหากวันใดคุณมีหัวใจเก็บไว้ให้ผม มันคงสุขสมมีคุณและผมในงานวิฟีเจอร์ได้อีกแล้ว บ๊ายบาย So let's say everyone have a good one นะครับ บ๊ายบาย またね。อือฮึ พี่ฮัม ไอชิเตรุบ๊ายบายครับ。